จะได้อธิบายธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจ เราทุกคน ได้ชื่อว่าเป็นศาสนิกชน ทางบรรพชิตและคฤหัสถ์ ที่รวมกันอยู่ในที่นี้ ได้ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชนด้วยกันทั้งนั้น เราเลื่อมใสศรัทธา ในพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจึงค่อย น้อมกายวาจาใจ เข้ามาในศาสนา เมื่อว่าน้อมใจเข้ามาแล้ว จงตั้งใจปฏิบัติ ที่ว่าพุทธัสสาหัสมิดาโสวะธัมมัสสาหัสมิดาโสวะสังฆัสสาหัสมิดาโสวะ ข้าพเจ้าขอเป็นทาส พระพุทธเจ้าขอเป็นทาสพระธรรมขอเป็นทาสพระสงฆ์ คำว่าขอเป็นทาสในที่นี้ ยอมสละทุกอย่าง ยอมโดยกายและวาจาใจ จึงได้ชื่อว่าเป็นทาส คำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านสอนไม่ให้นอกเหนือจากกายวาจาใจของเรา เหตุนั้นกายวาจาใจของเราจะต้องยอมเป็นทาส ที่ประพฤติผิดประพฤติชอบทุกสิ่งทุกประการ ไม่นอกเหนือจากกายวาจาใจ เราตั้งใจ ประพฤติดีด้วยกายวาจาใจก็อยู่ที่ ตัวของเรานี้ ประพฤติชั่วโดยกายวาจาใจเพราะความชั่วความคิดชั่วเร็วทราม เฉพาะกายวาจาใจนี้ ใจเป็นของอันเดียว ไม่ใช่ของมากมาย เมื่อทำดีแล้วมันก็ละชั่ว ถ้าทำชั่วแล้วมันก็ละดี เหตุนั้น ตั้งใจทำดีเสีย ให้ละชั่ว เราปฏิบัติศาสนา ต้องปฏิบัติอย่างนี้ จึงจะเข้าถึง พุทธธรรมสงฆ์ ถ้าหากไม่ ฟังความชั่วอยู่อย่างเดียว เราไม่ยอมละ ก็ได้ชื่อว่า ไม่เข้าถึงพุทธธรรมสงฆ์ เราปฏิบัติกรรมฐาน ที่ว่ากรรมฐาน ก็คือตัวของเรานี่แหละ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ อาการสามสิบสอง ก็มีอยู่ในตัวของเรานี่ทั้งนั้น กรรมฐานมีทุกคน ที่เรียกว่า พระธรรมคำสอนพระเจ้านั้นแท้ที่จริงคือกรรมฐาน ไม่ได้นอกเหนือจากนี้ไปไหน พิจารณากายของตน ให้เห็นเป็นธาตุที่ดินน้ำลมไฟ เฉพาะตัวของเรานี้เท่านั้น ไม่ได้มีในที่อื่นกรรมฐาน เป็นกรรมฐานแล้วนั้น เป็นกรรมฐานก็คือเป็นธรรมแล้วนั้น พิจารณาเห็น กายของเรา ที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม คือกายสักแต่ว่ากายเห็นกายของเราสักแต่ว่ากาย เห็นเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนา เห็นจิตก็สักแต่ว่าจิต เห็นธรรมก็สักแต่ว่าธรรม ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา ทั้งหมด ไม่เป็นถ้าไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาแล้วเป็นอะไร ก็เป็นธรรม ที่เรียกว่าเป็นธรรมก็คือสภาวะอันหนึ่ง เราไม่เรียกสมมติ เป็นเหมือนสมมติบัญญัติต่างหาก นั่นที่เรียกว่าคน เรียกว่าตนตัวเราเขา เรียกว่าสัตว์นั่นนี่อะไรต่างๆเป็น สมมติบัญญัติ มนุษย์เราอยู่ด้วยสมมติบัญญัติ สมมติบัญญัตินี้สมมติเรียกกันบัญญัติเรียกกัน ให้รู้จักชื่อเสียง ให้รู้จักคนโน้นคนนี้ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ติดสมมติบัญญัติ ถ้าหากพูดถึงเรื่องความจริงแล้วนั้น มันไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลของเขาอะไรทั้งหมด ธาตุสี่ ที่ว่าดินน้ำไฟลมก็เป็นสมมติ ขันธ์ห้าที่เรียกว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เรียกว่าสมมติก็เรียกว่าบัญญัติ ไม่ใช่เรียกสมมติเรียกบัญญัติ ธาตุสี่เรียกบัญญัติ ขันธ์ห้าเรียกบัญญัติ อายตนะที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มาชำระภายในภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ อันนั้นเรียกว่าสมมติ สมมตินี้ พระพุทธเจ้าท่าน บัญญัติขึ้นต่างหาก นอกจากพระพุทธเจ้าแล้วไม่ใครบัญญัติ มีพระพุทธเจ้าองค์เดียวในโลกอันนี้บัญญัติ บัญญัติทับสมมติลงไป ถ้าหากว่าพระองค์ไม่บัญญัติ ก็ไม่รู้เรื่องอีกเหมือนกัน คนเราก็พูดก็ไม่รู้เรื่อง เหตุนั้นจึงบัญญัติลงไป ถ้าไม่จากสมมติรู้จักบัญญัติ มันยังค่อยเรียกถูก เรียกสมมติบัญญัตินั้นถูก นี่แหละมนุษย์คนเราอยู่โดยสมมติบัญญัตินี่แหละ แต่เมื่อ พิจารณาถึงธรรมะแล้ว ถึงของจริงแล้ว เป็นสภาวะอันหนึ่งคือเป็นธรรม ที่พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่า ธรรมานัตตา ธรรมะ ก็เป็นอนัตตาส่วนเปล่าหมด ไม่มีสาระไม่มีแก่นสารไม่มีตนมีตัว ธรรมานัตตา ผู้พิจารณาเห็นอย่างนี้แหละ เรียกว่าเห็นธรรม อย่าไปพิจารณาอื่นไกล ธรรมนั้นไม่ใช่ของลึก ไม่ใช่ของตื้น พิจารณาเป็นนั้นไม่ใช่ของลึกอะไรนะ คือตัวของเรานี่เป็นธรรม เห็นอย่างนี้เรียกว่าเป็นเห็นธรรม ถ้าเข้าใจว่าลึก ตัวของเรา พิจารณาอะไรก็ไม่ได้ไม่เห็นไม่เป็นไม่เป็นศีลไม่ธรรม ลึกเหลือเกินธรรมะ มันก็เลยเป็นของลึกไปเสีย คือมันไม่เห็นของจริง ไม่เห็นธรรมะเป็นของ เป็นจริง แท้ที่จริงมันเป็นธรรมอยู่แล้วแต่ไม่เห็นธรรม ตรงเราทั้งหมดเป็นธรรมทั้งนั้นแต่เราไม่เห็นธรรม มันจึงเป็นของลึก ถ้าตัวของเรานี่มาพิจารณาเห็นเป็นธรรมทั้งหมด ใครๆก็เป็นธรรมทั้งหมด เลยเป็นของตื้นนิดเดียว โลกธรรมคำที่ว่าโลกธรรม คือมี ลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสุขมีทุกข์ มีสรรเสริญมีนินทา มีโลกธรรมทั้งแปดที่ว่าโลกธรรม โลกนั้นแหละมาเป็นธรรมจึงว่าโลกธรรม ถ้ามันมีโลกแล้วก็ไม่มีธรรม เราได้มาเป็นธรรม พระพุทธเจ้าเกิดก็เกิดในโลกอันนี้แหละ มาวัดในโลกอันนี้แหละ ถ้าพิจารณาก็มาพิจารณาโลกอันนี้แหละมันกลายเป็นธรรม มันเลยกลายเป็นธรรม จึงว่าโลกธรรม สุขทุกข์มันนั่นเป็นอยู่อย่างนั้น ใครไปยึดเอามาเป็นของตัว ก็เลยทุกข์ สุขก็เหมือนกัน ถ้าไม่ยึดเอามาก็เป็นอยู่อย่างนั้น มีอยู่อย่างนั้น ได้ลาภเสื่อมลาภได้ลาภได้อะไรมาก็ได้มาเถอะ เรียกว่าลาภทั้งนั้นแหละ คำว่าได้ลาภนั่นหมายความว่าได้ของมา ของที่ได้มานั่นน่ะ เรียกว่าลาภ ได้มาทำไม ของนั้นได้มาทำไม มันไม่เป็นอยู่อย่างนั้นเอามามันก็ไม่ มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นไม่เอามามันก็เป็นอยู่อย่างนั้น อย่างเงินทองเราก็ของ เอามาอย่างเงี้ยเอามาเป็นของเรา ไม่ใช่ของเรา เงินทองมาเป็นของเราได้ไหม ของรัฐบาล รัฐบาลยังใช้อย่างนั้น เรามาใช้เฉยๆ ใช้ของเราไม่ใช่ไม่อยู่ไม่อยู่ใน มือของเรานั่นนะ ของของไม่ใช่ ก็เปลี่ยนแปลงไปหาคนอื่นเรื่อยไป คนอื่นก็ใช้เรื่อยไป มันไม่เห็นอยู่ในมือของเราก็บาด มันก็แปรปรวนไปเป็นของคนอื่นไป ไร่นาสะโทก็ไม่ใช่ของเรา มาคุ้มครองรักษาอยู่ ถือมันนักหนาว่าเป็นของตนของตัว แล้วก็เปลี่ยนแปลงไป หมดจากเราแล้วไปเป็นของคนอื่นไป หมดชั่วแล้วก็เป็นของลูกของหลานของเหลนไป หมดจากของเหลนของนั่นก็เป็นของคนอื่นไปเรื่อยไป มันจะได้อะไร คำว่าได้หรือไม่ได้คำว่าได้แล้วนะ มันไม่จริงหรอกมันเป็นเรื่องเล่น ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ สรรเสริญและนินทาก็เหมือนเหมือนกันนั่น เห็นอย่างนี้เรียกว่าเห็นธรรม พระพุทธเจ้ามาเห็นของมันมีแหละของเป็นอยู่อย่างนี้ ท่านยังปล่อยวาง ไปยึดเอาก็ไม่ได้ เลยปล่อยวางเสีย ตามสภาพนั้น นั่นแหละเป็นธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมต้อง พิจารณาอย่างนี้ เห็นชัดตรงอย่างนี้ เราทุกคนมีธรรมแล้ว อยู่ในตัวของเราทุกคน เว้นเสียแต่ว่าเรา ไม่พิจารณา หรือพิจารณาแล้วมันก็ยังไม่ได้เห็นจริง ความที่ไม่เห็นจริงเพราะอะไร เพราะจิตเราไม่นิ่ง เพราะจิตเราไม่สงบ เพราะจิตเราไม่อยู่ ถ้าจิตเราอยู่เรานิ่งนิ่งเราสงบแล้วจะเห็นชัด ทุกสิ่งทุกอย่าง สงบคงที่ สมมติว่า เราอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ทำจิตสงบทุกคนใช่ มองดู ซึ่งกันและกันแล้วไม่มีอะไรเหลือเลย เป็นสภาวะอันหนึ่งเท่านั้น อยู่อย่างนั้นเรื่องของมันเรื่องของคนนั้นเป็นอยู่อย่างนั้น ทุกคนนั้นเป็นอยู่อย่างนั้น ความแก่ความเจ็บความตายก็เป็นธรรมทั้งนั้น หากเป็นธรรมอยู่อย่างนั้น นั่งอยู่ก็แก่นอนอยู่ก็แก่ ยืนเดินก็แก่ แก่ก็คือความตาย มันตายจากสภาพเดิม มีความแก่ก็มีความตายไปในตัว เป็นจริงอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา ถ้าหากจิตเรานิ่ง เมื่อจิตจิตเราไม่นิ่งก็ส่งสายไปหาคนนั้นคนนี้คิดเป็นคนนั้นคนนี้ ยุ่งวุ่นวุ่นวาย หาความสงบไม่ได้ เลยไปสมมติบัญญัติ นั่นเป็นลูกนั่นเป็นหลานนี่เป็นพี่เป็นน้องนั่นเป็นญาติเป็นวง เลยไปใหญ่โตหมด ไม่มีที่สิ้นสุด มันสุดที่ไหนสิ้นที่ไหน ตายเมื่อไรก็ จึงจะหมดเมื่อนั้น คือไม่มีลมไม่มีลมหายใจ แล้วก็จะดับสูญไป แต่ว่าจิตใจนั้นมันยังไม่สูญนี่หรอกมันยังไปกังวลเกี่ยวข้องเมื่อเห็นตามสภาพเช่นนั้นแล้ว มันก็เลยนิ่ง สิ่งทั้งปวงนิ่งหมด มาหัดตรงนี้ต่างหาก หัดกรรมฐานหัด ธรรมะของสองพระเจ้าหัดพุทธศาสนามาหัดอยู่ตรงนี้ ถ้าหัดตรงนี้ได้แล้ว ได้ชื่อว่าถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ได้ชื่อว่าถึงธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เราเป็นกรรมฐานขึ้นมาในตัว ทุกคนพากันปฏิพากันฝึกหัดอย่างนี้ จึงจะถึงธรรม ถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยแท้จริง เพราะฉะนั้นก็จงพากันตั้งใจฝึกหัด โดยอธิบายมา